นะครับและยังมีรถอีกหลายคันนะครับผมทักเข้ามาได้เลยนะครับเรามีส่วนลดให้ทุกคันนะครับสำหรับรถกระบะ นะครับผม
เราจะมาลดอย่างนี้ทุกวันนะคะวันละประมาณ
ใช่ครับผม
ห้าถึงหก คัน เดี๋ยวมาดูกันว่าจะลด
อ่า
อีกเท่าไหร่เนาะ
ใช่ครับผมอ่ะ สวัสดีครับมาพบกับฟุกยาสมาร์ทคาร์นะครับก็สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันก่อนเลยนะครับก่อนที่จะมา ชมรถกันนะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตส่งท้ายปีสองห้าหกห้านะครับแจกส่วนลด สามหมื่น บาททุกคันย้ำนะครับแจกส่วนลด สามหมื่น บาททุกคันครับผม อ่ะมาเริ่มต้นที่คันแรกนะครับเป็น Revo สองจุดสี่ เอ็น ที ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับเลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นสองพัน โลครับผมด้านหน้าใหม่โฉมปัจจุบันนะครับ เกียร์ธรรมดาเปิดราคาเพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอันนี้เป็นราคาที่ลดจากหน้าร้านลงมาแล้วนะครับผมเหลือเพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับและรับส่วนลดไปอีก สามหมื่น บาทเหลือเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม ก็สำหรับ ที่ให้ส่วนลดนะครับเฉพาะคุณลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าทางด้านหน้าร้านนั้นเราปรับราคา เพื่อคุณลูกค้าที่ซื้อเงินสดมาแล้วนะครับผมคือราคาลดลงแล้วก็ซื้อเงินสดนะครับจบได้ตามราคาสคบได้เลยนะครับผมไม่มีบวกแวตเพิ่มไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มพร้อมโอนให้ฟรี นะครับรอรับเล่มได้เลยส่วนคุณลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนแจกส่วนลด สามหมื่น บาททุกคันนะครับอ่ะมาดูคันนี้นะครับผมเป็นรีโวสี่ประตูยกสูง Prerunner ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ กระจังหน้าสวยๆไฟโปรเจคเตอร์หล่อๆนะครับ มาเปิดราคาเพียงนะครับผม หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ก็รับส่วนลดไปเลย สามหมื่น บาทนะครับเหลือเพียง หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นรถเกียร์ธรรมดายกสูงปียี่สิบสองล้อแม็กเดิมศูนย์ยางเดิมศูนย์มาเลยนะครับผมเพราะว่ารถวิ่งเพียงหมื่นโลเท่านั้นนะครับ
อ่าใครสนใจนะคะ สามารถแคปเลขป้ายทะเบียนนะคะ พร้อม สอบถามได้ที่ช่องทางเพจกิจรุ่งโรจน์นะคะ เพื่อขอรูปภาพเพิ่มเติมและราคานะคะ
ใช่ครับผม
อีกหนึ่งครั้ง
อ่า หรือจะ โทรเข้ามาก็ได้นะครับผมโทรเข้ามาก็ได้นะครับก็มีเบอร์เซลล์หลายท่านให้ท่านได้เลือกโทรหรือจะ add เข้ามาที่ ไลน์ แอท เค อาร์ Smart Car ได้เลยนะครับ มาดูกันต่อนะครับสำหรับคันนี้ เป็นวีโก้แชมป์สี่ประตู เครื่องยนต์ สามพัน เกียร์ออโต้นะครับย้ำนะครับเครื่องยนต์ สามพัน ตัว G เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสาม นะครับ จากราคาขายเดิมทีอยู่ ห้าแสน ตอนนี้เหลือเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณลูกค้าจะได้เป็น สี่ ประตูยกสูง พร้อมหลังคาแคลิบอย พร้อมกับล้อแม็ก เท่ๆนะครับ ล้อแม็กเท่ๆขอบ ยี่สิบ นะครับผม ราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รับส่วนลดทันที สามหมื่น บาทสำหรับคุณลูกค้าซื้อเงินผ่อนนะครับ เหลือเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ยูโก้แชมป์หล่อๆอ่า
ราคาดีทุกคันเนาะ
สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมกันนะครับวันนี้ก็ ให้ดูกันแบบสดๆกันไปเลยนะครับ อ่ะ มันต้องแอคทุกคันเลยนะครับ อ่าคันนี้นะครับเป็น ดีแม็ก เก่า ดีแม็ก เก่าปี ศูนย์เก้าจุดสองพันสิบ นะครับ ปี ศูนย์เก้าจุดสองพันสิบ ตอนนี้ก็ลดราคาลงมาแล้วนะครับผมเหลือเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นแคป Highlander นี่ Highlander แท้นะครับผม เกียร์ธรรมดา เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย เลขไมล์แสนหก ราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สวยทุกคันนะครับ สวยทุกคัน สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปีลึกขนาดนี้ก็มีส่วนลดให้เท่ากัน สามหมื่น บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่ล่าสุด ปีกลางๆ ปีลึกๆ ส่วนลดเรามีให้เท่ากันไม่ต้องน้อยใจไปนะครับ คันนี้ก็ลดไปเลย สามหมื่น บาท เหลือเพียง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนสอง ดีแม็กรอๆเลยครับ
ฟรีดาวน์ได้ทุกคันไหมคะ
ฟรีดาวน์ทุกคันนะครับผมฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยนะครับ ไม่เก็บค่าใช้จ่ายด้วยนี่อ่ะมาดูเป็น ตัวใหม่กันบ้างดีกว่านะครับรีโวตัวใหม่คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ วิ่งอยู่ สองหมื่น กว่าโลรถ เอ่อตีไป สอง ปีแล้วกันอ่ะตีไป สอง ปี สอง ปียังวิ่งไม่ถึง สามหมื่น ถือว่า น้อยนะครับ ถือว่าวิ่งน้อย เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ปี สองพันยี่สิบ ราคาเพียง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คุณลูกค้าซื้อเงินผ่อน รับส่วนลดอีก สามหมื่น เหลือเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ครับผม
เดี๋ยวดูสคบหน่อยเรามีบวกเพิ่มหรือเปล่านะคะ
อ่ะ ดูสกบกัน นะครับ มาดูสกบกัน เป็นไงล่ะจ๊ะสกบมีแต่ปรับราคาลดลงนะครับ อ่ามีแต่ปรับราคาลดลงไม่มีบวกเพิ่ม คันนี้ก็เดิมทีมันขายอยู่หกแสนกว่าบาทนะครับ นี่ก็ปรับราคาลงมาให้
อ่ะวันนี้เรามาดูเน้นลดราคาและดูสภาพกันนะคะแล้วก็รถมือสองขับไม่ได้เลยดูรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะคะ
ใช่ครับผม อ่ะ แล้วก็มีเป็น หนึ่งจุดเก้า โฉมนี้นะครับ ก็มีเหมือนกัน คันนี้ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แคปยกสูงเกียร์ธรรมดา
จะต้องแอคทุกจะต้องแอคทุกคันเลยนะคุณฟุกนะ
อ่า เออ ต้องแอคทุกคันไม่รู้เป็นอะไรนะครับ มันหล่อเท่จริงๆ
หยอกหยอกเนาะ
อ่ะ คันนี้นะครับ ราคาจาก ห้าแสน เท่าไหร่ไม่รู้ จำไม่ได้แล้วนะครับ ห้า อ่ะ รถแรงผ่านนะครับผมแก๊งช็อปเปอร์อ่ะถ้าคุณลูกค้าที่เคยดูรีวิวไปแล้วจำราคาได้ก็ลองลองไปเลื่อนๆดูนะครับจาก ห้าแสน เท่าไหร่ไม่รู้คันนี้เหลือเพียง ห้าแสน กับอีก เก้าพัน นะครับเหลือเพียง ห้าแสน กับอีก เก้าพัน เท่านั้นนะครับ ก็คุณลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนก็ไม่ลืมที่จะลดให้นะครับผมลดไปเลย สามหมื่น บาทนะครับผม ก็เหลือเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
รถมีรับประกันให้ทุกคันไหมคะ
มีรับประกันหลังการขายให้ทุกคันนะครับผมรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู อ่าช่วงล่าง แอร์ไฟ แบตเตอรี่ โอ้โห รับประกันกันเยอะมากนะครับ
คันนี้มีทำท่อมาอย่างเดียวเนาะ
ใช่ครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเลื่อนไปดูแถวหน้ากันต่อดีกว่านะครับเพราะว่ารถมันเหมือนเหมือนกันราคาก็ไล่ๆกันอยู่แล้วนะครับ
อยากดูคันไหนเพิ่มเติมแคปเข้ามาสอบถามได้ที่ช่องไลน์ แอท เค อาร์ Smart Car หรือเพจกิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์นครปฐมนะคะ
ใช่ครับผม อ่ะมาดูเป็นโฉม ดีแม็ก เตี้ยๆกันบ้างดีกว่านะครับคันนี้เป็น สองพันยี่สิบ นะครับปี สองพันยี่สิบ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับผมเครื่องยนต์ สามพัน ตัว เอส นะครับคันนี้ราคาเพียง ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทถ้าเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ได้เคี้ยวสั้นๆเครื่อง สามพัน เหมือนกันแล้วขายแพงกว่ากันแค่หมื่นเดียวนะครับเราขายแพงกว่ากันแค่หมื่นเดียวเดี๋ยวเราพาไปดู นะครับผม
แล้วก็ของเราขายราคาที่ถูกยังไม่พอนะ มีแถมแม็กใหม่ยางใหม่ให้ด้วยหนึ่งชุด
ใช่นี่เลยมีล้อแม็กให้อีกหนึ่งชุดนะครับ ก็คันนี้จาก ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคุณลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนเราก็ไม่ลืมอีกแล้ว ก็จัดลดราคาลงไปเลยนะครับเหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่เก้าเก้า ลองไปเช็คราคาตามเว็บไซต์ตามอะไรได้นะครับผมของเราขายรถไม่ได้แพงกว่าใครแน่นอน ค่อนข้างที่จะถูกในเว็บไซต์ด้วยซ้ำไปนะครับ
แล้วก็สภาพไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะคะ
ใช่ครับผม
นี่ ราคา สี่แสนกว่าบาทที่คุณฟุกลดมาให้
ใช่
จะได้รถสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็สภาพนี่คือบอกแล้วนะครับที่เราไม่เคยเป็นสองรองใครนะครับเช็คได้นี่เลยมีเอกสารเขาเรียกว่าเป็นใบเซอร์การันตีดีกว่านะครับ อ่า นี่เลยด้านหน้าก็ตามนี้เลยนะครับประเมินสภาพจากบริษัทชั้นนำของญี่ปุ่นนี่ ไงครับ ถ้าไม่ดีจริงผมก็ไม่ไม่คงไม่กล้าพูดออกสื่อสักเท่าไหร่นะครับกลัวท่านผู้ชมทุกท่านก็จะ
แคปภาพไปนะคะ
ดาว นะครับ นะครับก็คือถ้าถ้าสวยจริงเราถึงจะกล้าพูดนะครับผม อ่าคันนี้ถ้าเป็น สามพัน สองพันยี่สิบ นะครับก็คือเรื่องระบบเกียร์ก็คือเขาจะได้เป็นหกเกียร์มัน หนึ่งจุดเก้า นะครับก็ท้ายแรงๆเดินยาวๆนะครับเครื่อง สามพัน
รถสวยมากนะคะ มีรับประกันให้ด้วยคันนี้รับประกันศูนย์ก็ยังอยู่สำหรับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ คันนี้นะคะ
ใช่ครับผม อ่ะก็สมมติกล้องแผ่นผ่านคันไหนยังไงนะครับสามารถแคปเลขทะเบียนอะไรมาสอบถามได้เลยนะครับผมว่าแล้วก็มี หนึ่งจุดเก้า ที่เข้ามาใหม่ด้านหน้าคันหนึ่งนะครับพอดีกำลังขยับเข้าช่องให้เรียบร้อยอยู่นะครับ
อ่ะไป เลียวมากนะคะ ไม่มีตัดต่อ
ฮ่า นี่ก็เป็นทางด้านคุณพี่สามารถกำลังขยับรถอยู่ นะครับ เข้ามาใหม่ หน้าใหม่ นะครับหน้าใหม่
เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยด้วย
เนี่ยเพิ่งจะมานะครับก็เนี่ยก็ให้เห็นเห็นเลยว่าเพิ่งจะขยับรถ หน้าสองพันยี่สิบเอ็ดใช่ไหมใช่ครับโอเค อ่าตามที่แจ้งเมื่อกี้นี้นะครับ เราขายแพงกว่ากันหมื่นเดียวคันนี้ปียี่สิบเอ็ด นะครับเครื่องยนต์สามพันตัว เอส นี่ ไม่ใช่ว่าโฉมเปลี่ยนแล้วเราจะต้องแบบขายแพงกว่ากันสามหมื่นกว่าสี่หมื่นอย่างนี้นะครับโฉมเปลี่ยนก็จริงแต่ว่าเราขายตามคศนะครับนี่
ซื้อผ่อนมีส่วนลดไหมคะ
ตัดเลขสามออกไปนะครับเหลือเพียงห้าแสนกับเก้าพันบาท นะครับลดไปเลยสามหมื่น
ฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะ ไม่ใช่ว่าได้ลดราคาถูกแล้วมีบวกค่าบริการอย่างอื่นเพิ่มนะคะ
อ่าไม่บวกเพิ่มนะครับไม่มีบวกอะไรเพิ่มแล้วจบคือจบแจ้งแบบไหนก็คือแบบนั้นเลยนะครับ
อยู่ต่างจังหวัดซื้อได้ไหมคะ
ออกได้ทุกจังหวัดนะครับผมออกได้ทุกจังหวัดนะครับแล้วก็คันนี้คันนี้รถเพิ่งมาแล้วก็เมื่อกี้เจ้าที่เขากลับไปนะครับก็คือได้ได้เข้าตรวจแล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ เข้าเงื่อนไขของคนญี่ปุ่นของเขาด้วย
ที ที บีนะคะธนชาติ
<laughs> ใช่ครับ อ่าไอเรื่องเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวผมก็ไม่ไม่ค่อยทราบสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเขามาแจ้งว่าอันไหนเข้าเงื่อนไขก็คือเข้านะครับผมมันน่าจะมีความพิเศษอะไรบางอย่างที่เปล่งประกายออกมา
นี่นะคะ
<laughs> อ่า เหมือนกันนะครับผมพวกช่วงอะไรนะช่วงช่วงไหนวะภายใน <laughs> ภายในเหมือนกันนะครับผมทุกอย่างเรื่องระบบเครื่องยนต์เกียร์อะไรพวกนี้นะครับเหมือนกัน
เปิดเครื่องเลย นะคะ
ได้เลยครับผม
เรามาดูกัน ที่จริงตัว เอส นี้มันจะต้องเป็นล้อกระทะหรือเปล่า
อ่าใช่ครับปกติตัวเอสมันจะเป็นล้อกระทะแต่ว่าอันนี้ น่าจะเป็นจากทางเราคงคงจะเปลี่ยนให้นะครับเพราะว่ามันมีรถที่ว่าลูกค้าเขา ขอแม็กแฟชั่นไปนะครับคุณลูกค้าขอแม็กแฟชั่นไปนี้อันนี้เราก็เลยเอามาใส่รถที่เป็นล้อกระทะแทน นะครับหรือถ้าไม่ชอบไม่ชอบล้อแท้แบบนี้ก็ สามารถ จะเปลี่ยนส่วนรถเป็นล้อแม็กเป็นอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ล้อแท้นะครับผมยางใหม่ๆเลย
แล้วก็รีวิวจากทางเรานะ ช่วงล่างคือสวยๆ แน่นๆ แบบนี้เลย เราล้างช่วงล่าง ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาสุ่มดูกันว่าห้องเครื่องเป็นอย่างไรกันบ้าง ว่าเรามีการเช็คและล้างห้องเครื่องให้หรือเปล่า
แต่จะมาดูกันว่าจะเซอร์ไพรส์หรือเปล่าคันนี้
<laughs> เปิดออกมามีงูออกมาไหมคะ
ดูว่าแบบ เปิดมาจะมีงูออกมาหรือเปล่า
<laughs>
ทำด้านนี่ นี่มาดูกัน เครื่องสามพันก็จะเป็นเครื่องบล็อกใหญ่นิดนึงนะครับ
แล้วสอบถามแทนลูกค้าหน่อยค่ะว่ารถของเราเนี่ยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรถประวัติดีหรือเปล่า
ใหม่กิ๊บ ของเรารถประวัติต้องดีทุกคันนะครับผมรถทุกคันก็คือประวัติดีมี story มาในตัวแต่ว่าไม่ใช่ story ในด้านของชนหนักพลิกคว่ำนะครับอันนั้นไม่มี <laughs> นะครับ
คมๆนะดู
อ่าทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ราคาไม่แรงแล้วนะคะซื้อสดจบในราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อผ่อนจบในราคา ห้าแสนกับเก้าพัน บาท
ใช่ครับผม
โอ้โหดูดิ
ใหม่มากนะครับใหม่มาก
ข้างใน แล้วเราเข้าเช็คศูนย์ถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะคะ
ใช่ครับผม แต่ถ้าคันไหนที่ว่าเขาเอาขึ้นมาโชว์แล้วแต่ว่ายังยังไม่ได้คิวเข้าศูนย์ก็คือเอามาโชว์ก่อนนะครับถึงเวลาเดี๋ยวเขาจะมาขยับรถไปเข้าศูนย์กันเอง
อ่ะราคานี้แค่สิ้นปีนี้เท่านั้นนะแล้วก็เอาคลิปวิดีโอเข้ามายืนยันได้ที่ช่องทางเพจหรือช่องช่องช่องทางไลน์นะคะ
ใช่ครับ อ่าใช่ครับผมก็คือเอามายืนยันได้เลยนะครับเราแจ้งชัดเจนนะครับเราแจ้งชัดเจนอยู่แล้ว อ่ะโอเคนะครับผม
เรามาดูเกียร์ออโต้กันอีกสักคันนะคะ
อ่ะได้เลยครับผมเป็นคันไหนเอ่ย เป็นคันนี้หรือเปล่าเอ่ย
ใช่ใช่
อ่า สองพันยี่สิบ เอ็ด นะครับอ่า Revo Auto Captia สองพันยี่สิบเอ็ดแท้ นะครับ นี่เลย ราคาเออเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับผมเปิดราคาเพียง ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทได้เป็นสีดำรุ่นใหม่นะครับเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผม นี่เปิดภายในให้รับชมกันเลยนะครับ
เดิมทั้งคัน
ใช่ครับผม
หอมมาก
นี่เกียร์ออโต้รุ่นนี้นะครับมี Eco Mode Power Mode ให้เรียบร้อยนะครับ
ไม่ได้ทำแอป slow นะคะ ผู้ slow เอง
อ่า ใช่ครับ
<laughs> เลขไมล์เท่าไหร่คะห้าหมื่นแปด
เลขไมล์ห้าหมื่นแปดนะครับ
อ่ะรถจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกัน
อันนี้ราคาสคบหน้าร้านนะครับคุณลูกค้าสคบ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับลดไปเลยทันทีสามหมื่นบาทเหลือเพียงสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท ครับ คุณลูกเฉพาะคุณลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนนะครับผมตามที่แจ้งเลยนะครับ
ซื้อเงินสดก็คุ้มไม่มีแวตนะลูกค้าไม่ต้องเสียแวตด้วยนี่รถ
ใช่ครับ
story ดีด้วยคันนี้เป็นรถเจ้าของเดียวโอนย้ายได้นี่
อ่าก็คือเป็นรถเจ้าของเดิมมานะครับเจ้าของเดียวป้ายแดงแต่พอมาโอนที่เราก็จะเป็นลำดับที่สองนะครับ
มีเล่มทุกคันนะคะ
ใช่พร้อมโอน อ่ะโอเคสภาพถือว่าผ่าน นะครับและยังมีรถอีกหลายคันนะครับผมทักเข้ามาได้เลยนะครับเรามีส่วนลดให้ทุกคันนะครับสำหรับรถกระบะ นะครับผม
เราจะมาลดอย่างนี้ทุกวันนะคะวันละประมาณ
ใช่ครับผม
ห้าถึงหก คัน เดี๋ยวมาดูกันว่าจะลดอีกเท่าไหร่เนาะ
อ่า ใช่ครับผมอ่ะ
ฝากติดตามด้วย
ฝากกดติดตามด้วยกด subscribe ด้วยนะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมหรือว่าอันไหนที่ว่าขาดตกบกพร่องไปหรือข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดไปนะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่ติดตามกันนะครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปครับผมสวัสดีครับ
Audio Jungle.